สวัสดีครับท่านผู้ชมนะเฮาสิพามาเบิ่ง งานศิลปะได้บาทด้วยเนี่ย
ศิลปะครับ
ศิลปะจากช่างคมคือเก่า <laughs> คนเดิมนะครับช่างคมคนเดิม
สังคมคนโดม
อันนี้ก็คือ ช่างคมกำลังผลิต
ปืนยิงปลาครับ
ปืนยิงปลานะครับนี่อันนี้คือปืนยิงปลา
ปืนยิงปลา
ผลิตด้ามไม้นะครับ อันนี้เป็นด้ามไม้แล้วแต่ศิลปะของเขาสิมาตกแต่งเอาเนาะ
แม่นเฮามาตกแต่งแต่งหน้าแต่งหลังเฮ็ดไปแบบอุปกรณ์บ่พร้อม
อันนี้ <laughs> อันนี้ยังบ่แล้วเสร็จ แต่ว่าอันที่แล้วเสร็จก็คือขายไปแล้วหลายกระบอกแล้วนะครับ นี่นะผมเราเฮ็ดปืนยิงปลาขายนะครับ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เอิ้นฉายาผมว่าช่างมีดอีโต้
สร้างมีดอีโต้เอามีดอีโต้เฮ็ดเองนะครับ
แม่น ย้อนว่าอุปกรณ์บ่มีเงินซื้อกบ
นั่นล่ะ เอามีดอีโต้เฮ็ด
ครับ อันนี้บอกนึงู
ข ดๆแกะๆแงะๆ
ครับ เดี๋ยวมีบอกนึงที่โชว์
นี่นะครับ นี่เบิ้ง อันนี้คือเป็นส่วนของ ไม้อีกอันนึงนะครับ ไม้อันนี้คือ1ชิ้น2ชิ้นนะครับ เบิ้งเราเฮ็ด3ชิ้นหมดเลยเราต่อเนี่ย3ชิ้น อันนี้ก็เป็นงานในประกอบด้วยนี่ครับอันนี้เป็นส่วนประกอบเบิ้งดูนี่ของเราเฮ็ดนี่ ฝีมือคักที่ดีเด้นี่ นี่นะ นี่ครับ
นี่ผาครั่บปืนยิงหนูนี่ปืนยิงหนูนี่
นี อันนี้ปืนผา เห็นสินี่ปืนผากะมาครับ <laughs>
ปืนยิงหนูนี่
นี่ เป็นไง ตัวนี้นะมีจักชิ้นหนึ่งชิ้นบ่
แม่นครับ
หนึ่งชิ้น เดี๋ยวนี้ทอมที่ท้ายก่อนว่าทอมที่ท้ายถือกว่าโดยสายตาอ่ะ
โดยสายตาแยกแยะออกว่า
อันนี้หนึ่งชิ้น สองชิ้นสองชิ้นมานี่ มานี่ มานี่อันนี้สามชิ้น แล้วก็ สี่ชิ้นเนี่ย
ถือก แต่คนแถวนี้เขายังทายบ่ถือเลยว่า ขนาดสร้างปืนสร้างเพื่อนเฮ็ดปืนยิงปอกยิงป่าที่เรามาทาย เรายังทายผิดเลย
นั่น <laughs> เอ้าทอมแค่เนาะทอมแค่กับพอมีความรู้อยู่ในระดับหนึ่งแต่บ่ได้ถึงขั้นว่าทอมแค่เก่งนะ
เจ้าเก่งเติบทายถึกนะ ครับ
ทอมแค่กับสายปลาคือกันกับสิรู้
สายปลาเฮือน
กับสิรู้แน่นิดนึงอยู่พอรู้พอมีความรู้นิดนึง <laughs> นี่ครับ
แม่น ครับ ตามหลักการเฮ็ดไว้ใช้เองล่ะครับ ว่าอยู่มาอยู่บ้านอยู่ช่องเฮาก็ทำมาหากิน
แมน
ครับ
ปืนยิงหนูครับ
ถ้าเกิดเพิ่นมาขอซื้อจังซี่ก็
ก็แบ่งปันกันไป
ราคาแบ่งปันกันไป
ราคามิตรภาพเนาะ
แม่นราคากันเองครับพวกนี้
ถ้าสมมุติว่า FC เพิ่นเห็นอยู่ในช่องเพิ่นอยากได้จังซี่นะคมเฮ็ดขายบ่
อันผมเฮ็ดอยู่แต่ว่าผมสิยากกับการส่งบ่เท่านั้นล่ะมันแบบว่าผมส่งเปลี่ยนบ่หือเท่าดอกบ้านน่ะนะ
แต่ส่งอะนะคมต้องไปส่งในเมืองแล้วก็ส่งแยกส่วนแยกอันนี้ไปห่อไปดีๆเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวทอมสิเป็นอีกกำลังหนึ่งที่ผลักดันให้นะคม ใดในการส่งของนะครับ เดี๋ยวทอมจะลองศึกษาให้เราเบิ่งนะครับ ผู้ใดที่มีความรู้ในทางของการส่งของขอคำแนะนำคอมเมนต์บอกทอมแน่นะครับในช่องเนาะเพราะว่าจะได้ช่วยให้นาคมเรามีรายได้เพิ่มเข้ามาเนาะ
ครับ เออ
ตอนนี้นาคมก็แต่ก่อนก็ขายของทะเลนำกันนะครับขายของทะเลนำกันพอเจอโควิดมาแล้วนาคมก็เลยต้องได้กลับมาอยู่บ้าน
พลิกผันไป
พลิกผัน มาเฮ็ดสวนครับมาเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่อยู่บ้านเฮา
แล้วก็มีการฝีมือเนี่ยแล้วก็
นะ
ผู้ใดรับเฮ็ดก่อซุงก่อสร้างก็ก็เก๊กๆไป
รับจ้างงานก่อสร้างนะครับเพราะว่านาคมเราก็เป็นช่างที่เฮ็ดบ้านพึ่งแล้วเนี่ยของทอมน่ะก็เป็นของนาคมนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าไปไกลๆนาคมก็บ่ได้สามารถไปได้เพราะว่ารถนาคมบ่มีนาคมมีแต่ซาเล้งนะครับอันนี้
แม่นครับ บ่มีเครื่องไม้เครื่องมือไป
ตอนนี้ก็คือที่เฮาช่วยกันได้ก็คือช่วยกัน ในส่วนของ การหางานการผลักดันกันและกันเนาะครับพี่น้องกันมันทิ้งกันบ่ได้นี่แหละครับ ก็ถ้าเกิดแบบว่าเดี๋ยวทอมจะเบิ่งช่องทางให้ถ้าผู้ใดมีลู่ทางในการส่งของหรือจั่งใดแนะนำนะว่าแพ็คของแบบใดส่งเนาะรบกวนขอคำแนะนำนิดนึงนะครับคอมเมนต์บอกทอมได้นะเดี๋ยวทอมจะเป็นอีกแรงหนึ่งที่ซอยนาคมในการที่หารายได้ตรงนี้เพิ่มเนาะนี่นะครับนี่
ครับ
ถ้าสร้างนี่ก็ต้องใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยเพราะว่านาคมเราก็สิอาจจะมีงานเหมา เฮ็ดงานก่อสร้างนำบ้านเฮาอาจสิแบบว่าอาจสิ
ใช้เวลาเนี่ยครับ
ใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยนะครับ
เพราะเครื่องไม้เครื่องมือบ่พร้อมเราอาศัย งานแกะงานแงะ
เพราะว่าเบิ่งของเรานี่ นั่นเด้ นี่ เบิ่งความละเอียดความงามของเราอันนี้คือเราเพิ่งจะเฮ็ดเด้นี่ เราเฮ็ดได้ <laughs> เพราะว่าเราถ้าบ่ค้านไปเฮ็ดบ้านให้ทอมนี่เราแล้วเลยเด้นี่อันนี้นี่
ว่าที่เอาไปใช้ก็บ่ได้ใช้จักเที่ย
<laughs> FC แถวบ้านเราก็หลายอยู่ครับ <laughs> ลูกน้องเราเด็กน้อยอยู่นำบ้านนี่ก็มาขอแบ่งไปหลายกระบอกเด้อ เฮ็ดหลายแล้วได้หลายเติบแล้วเนาะนะคมเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละครับ มาบ้านมาเที่ยวชัยภูมิทริปนี้ จะ ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจากนาคมนะครับนาคมพาออกป่าเดินป่านะครับไป กางเต็นท์ตกปลา ปลาก็ไปถือกันเมื่อฝนตกอีหลีอีหลอ
เออร้อยวันพันปีก็บ่ตกเด้
<laughs> ร้อยวันพันปีบ่ตก <laughs> ร้อยวันพันปีบ่ตกกับบัดนี้มาตกมื้อที่เฮาไปตกปลา
อันนี้ถ้าอันแมวเด็กน้อย
เฮาก็เลยบ่ได้ปลามากินแต่ได้ปลามากินได้แต่พอได้กินแหละแต่ว่าถึงกับบ่ได้หลายเนาะนะคมเนาะบ่ได้หลายคือจังที่เฮาไปเขื่อนเนาะ
แม่น
อิหยังวะมันลักเงินกันน่ะ มีอยู่เท่านั้นนึงเด้เนี่ย
เออ
ไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้นาคมคือเก่านะครับ
ครับผม
ครับครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม